สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาสอนการหาหรมแบบยูคลิด ทำไมเราต้องหาหรมแบบยูคลิด ปกติการหาหรมเราใช้วิธีการหาแบบ ตัวรวมพหุคูณหรือใช้วิธีหารสั้นใช่ไหมคะ แต่การหาแบบยูคลิดเนี่ยมันเหมาะสำหรับโจทย์ที่มีตัวเลขเยอะๆจำนวนแบบเยอะๆ bigger number วิธีการหาแบบยูคลิดเนี่ยช่วยให้เราหาหรมของจำนวนนับ 2 จำนวนหรือ 3 จำนวนที่มีค่ามากได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่นนะคะ ให้หา หรม ของ 895 กับ 1253 ถ้าเราใช้วิธีการหารสั้นมาหาหรมของ 2 จำนวนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนานมาก ใช้วิธีแบบหารไปเรื่อยๆแล้วยาวมากๆ แต่เราจะ ลดระยะเวลาเพื่อให้มันหาได้อย่างรวดเร็ว โดยการ 1 เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องดูว่า 2 จำนวนเนี้ยจำนวนไหนเป็นจำนวนน้อยกว่า จำนวนนี้เป็นจำนวนน้อยกว่าใช่ไหมคะ คราวนี้ในเมื่อเป็นจำนวนน้อยกว่า เราใช้จำนวนที่น้อยกว่าตั้งก่อน คือ 895 ใช้จำนวนอีกจำนวนหนึ่งมาตั้งด้านหลัง 253 แล้วใส่บล็อกลงไปค่ะ ใส่บล็อกลงไป บล็อกลงไป อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ตัวน้อยกว่าตัวนี้ค่ะ มาหารด้วยตัวที่มากกว่า 895 คูณอะไรได้ 1,253 คำตอบคือ 1 ใช่ไหมคะ ถ้าเราได้ 1 เอา 1 นะคะ มาเขียนไว้ด้านหลังตรงนี้ คูณ 1 ได้เท่ากับ 895 เติม 895 ลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการลบ เมื่อทำการลบ พี่จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ลองดูซิว่าลบแล้วได้เท่าไหร่ นี่ลบตบลบ ตรงนี้เป็น 11 14 13 13 ลบ 5 เหลือ 8 14 ลบ 9 เหลือ 5 11 ลบ 8 เหลือ 3 เราได้ 358 ดึง 358 เนี่ยค่ะ กลับไปหารกับตัวนี้ พี่จะเปลี่ยนสีนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 358 คูณ 2 ใช่ไหมคะ 2 เติม 2 ได้ตรงนี้ คูณกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย 358 คูณ 2 ได้ 716 เอาค่า 716 เติมตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้นำ 716 อะค่ะ ให้นำ 895 ลบกับ 716 เหลือ 179 เหลือ 179 แล้ว ให้เรานำ 179 ตัวนี้ค่ะ หารกับตัวนี้ หารเลยาร พี่ใส่ตรงนี้นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 2 ถูกไหมคะ ได้ 2 เดี๋ยวพี่จะเขียนเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีแดง ได้ 2ยังดีกว่า ใช้เป็นสีชมพูก่อนดีกว่า ได้ 2 มาเขียนฝั่งนี้ 179 คูณ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย คูณ 2 ได้เท่ากับ 358 พอดีเลย ลบกันดูสิ ลบกันแล้วเหลือ 0 อ่ะ เหลือ 0 แปลว่า คำตอบของเราคือตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายเลย นี่คือคำตอบเท่ากับ 179 ถ้าเขาบอกว่าแล้วต้องการรู้ครน.ของ 895 กับ 1,253 ต่อ โดย ครน.สูตรของครน.คือ A คูณ B หารด้วย หรม.ของตัวนั้น A คือค่าของตัวตั้งค่ะ A คือตัวนี้ นี่คือ A ส่วน B ก็คือตัวนี้ ส่วนหรม.ของเราคือตัวที่เราได้มาตัวนี้ค่ะ อ่ะ แทนค่าลงไปเลย ได้เท่ากับ 895 คูณกับ 1,253 หารด้วยหรม.คือ 179 คำตอบคือ 895 คูณ 1253 หารด้วย 179 เท่ากับ 6,265 เสร็จแล้วค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ จงหา หรม.และครน.ของ 720 1,512 และ 1,584 คราวนี้วิธีการหา ลำดับแรกนะคะ เขาให้หา2อย่างนะคะ คือหาหรม.ในลำดับแรก และหา ครน.ค่ะ เวลาหาหรมและครนของตัวเลขพวกนี้ค่ะ จะสังเกตดูว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ เป็นตัวเลขที่แบบจำนวนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหาทั้งหรมและครนเลย เราจำเป็นจะต้องหาครนก่อน แล้วเอาหรมค่ะ ไปหาครนต่อ ซึ่งมันจะมีสูตรอยู่ อย่างแรกนะคะ หาหรมก่อน แล้วหาครนสูตรของครนคือ ครนมีค่าเท่ากับ a คูณ b ส่วนด้วยหรม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้หรมก่อนถูกต้องไหมคะ แปลว่าสำหรับข้อนี้เราต้องหาหรมก่อน คราวนี้โจทย์ให้มาตั้ง 3 จำนวนน่ะ 720 1512 และ 1584 เอ๊ะ แล้วเราจะหาหรมยังไง หาทีเดียว 3 อันเลยได้ไหม ด้วยวิธียูคลิด หาไม่ได้ แปลว่าเราต้องจับคู่กันหา เราอย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากก่อน อันนี้เขาเรียงมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จับคู่หา เราจะหาคู่นี้ก่อน หรือหาคู่นี้ก่อนก็เป็นไปได้ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้คำตอบมาแล้ว เราเอาคำตอบอะค่ะ มาหากับตัวถัดไปต่อ ทำให้เราได้ไฟนอลหรมกลับมา คราวนี้นะคะ มาดูกัน เดี๋ยวพี่จะเริ่มหาจากคู่แรกก่อนนะคะ คือ 720 กับ 1512 ทำแบบแรกเลยค่ะ
เซรั่มวิตามินซีในโอลาน่า
ตั้งค่ะ ตั้งลงไปเป็น 720 ก่อน อ่ะ 720 กับ 1512 หลังจากนั้นเซตให้เป็นบล็อก 2 บล็อก เอาตัวแรกค่ะ หารด้วยตัวมากกว่าหรือตัวถัดไป 152 ไม่ใช่ 152 1512 หาร 720 ได้เท่าไหร่เอ่ย คิดง่ายๆเลยมันไม่เกิน 2 แน่นอน มันได้ 2 อ่ะ ใส่จำ 2 ด้านหลัง 720 คูณด้วย 2 ได้เท่ากับ 1,440 หลังจากนั้นให้เอามาลบกันค่ะ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ ตรงนี้ได้ 2 4 11 ลบ 4 เหลือ 7 เหลือ 72 ค่ะ คราวนี้ให้นำ 72 ตัวเนี้ยหารด้วย 720 72 หาร 720 ได้ 10 เขียน 10 ด้านหน้าเลยค่ะ ได้ 10 พอดี ได้ 720 ลงไปแล้วก็ทำการลบเหลือ 0อ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอ 0 แล้ว แปลว่าเราไม่หารแล้วค่ะ คำตอบของเราจะอยู่ตัวที่อยู่ตรงข้ามเลย คือหรมของเราคือ 72 นั่นเอง หลังจากหาคอรมอเสร็จเขาบอกว่าเขาต้องการรู้คอรนอด้วย ให้เราเอาค่าหรมอค่ะ ไปแทนในสูตรคอรนอเพราะฉะนั้นคอรนอของเราเท่ากับ 720 คูณกับ 1,512 โดย ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ถูกไหมคะ อันนี้ค่านี้คือ B ค่านี้คือ A หารด้วยหรมของเราคือ 72 คำตอบพี่ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะคะ 720 คูณ 1,512 หารด้วย 72 คำตอบคือ 15,120 ค่ะ โอ้ คอรนอได้ 15,120 คอรนอได้ 15,120 ส่วนหรมได้ 72 อันนี้คำตอบของหรม อันนี้คือคำตอบของคอรม ง่ายมากเลยค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะ